สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำเป็น Nissan Big M นะคะทุกท่านขายตามสภาพนะคะ สีสันไม่สวยนะคะ ตีอาบน้ำไปเลยค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่หมื่น บาท เครื่องฝาแดง bd ยี่สิบห้า พวงมาลัย power ค่ะ แอร์เย็นภาษีพรบขาด สอง ปียังต่อได้นะคะ สอง ปีนะคะ เจ้าของบอกขายตามสภาพค่ะทุกท่าน ตอนนี้รถจอดไว้นานนะคะ แบตหมดค่ะ ต้องหาแบตไปใส่ใหม่นะคะทุกท่าน หรือจะพ่วงเอาก็ได้นะคะ สี่หมื่น บาทนะคะ เน้นดูรถด้วยตนเองนะคะทุกท่าน รถจอดไว้นานนะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ท่านใดที่ต้องการเอาไปใช้งานต่อนะคะ เข้าไร่เข้าสวนกัน สามารถติดต่อนัดดูรถได้นะคะ โทรคุยกับเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ โทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะ ถ้าถูกใจสามารถนัดดูรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ